สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับ แดดร้อนเดี๋ยวใส่แว่นก่อน เดี๋ยวจะไปขายลอตเตอรี่ต่อ หลังจากทำคลิปแล้ว ฮานอยพิเศษนะครับออกเวลา 5 โมงเย็นนะฮานอยพิเศษนะ นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะ คลิปนี้เลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเองให้ท่านผู้ชมได้รับชม นะครับอ้าวเมื่อวานนี้เข้าบ่ ดูก่อน ทำวันละ5ฮานอยนะ ฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP นะครับเมื่อวานนี้ไม่เข้านะ ให้6 7 8 1 2 3 4 5โอ้มันมา29กับ99เลขเบิ้ลอีกแล้วเมื่อวานนี้ วันก่อนนั้นก็33กับ37นะโอ้เลขเบิ้ลออกบ่อยนะให้ระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับ ให้ระวังเลขเบิ้ลด้วยนะ มาดูกัน ตอนนี้5กับ6นะครับวันนี้นะ5กับ6ระวัง55 66ด้วยนะครับจับ56ด้วยนะ ส่วนตัวรองก็012นะครับ012นะ5005 5115 5225 6006 6116 6226นะครับ ตามนี้เลยครับเดี๋ยวครับ ชุดวินก็90123นะ ชอบ5 2 5มาใส่ ชอบ6ก็6มาใส่ อย่างนี้นะครับ ชอบไปนำไปใช้ครับจดเลย5005 5115 5225 6006 6116 6226นะครับ ชุดเจาะไม่ค่อยแม่นนะบอกไว้ก่อนให้ระมัดระวังนะ ตัวเด่นก็พอโอเคอยู่ประมาณนี้ครับ ระมัดระวังด้วยนะครับตามนี้ก็แล้วกันนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีนะครับ ทำไมมืดไวจังเลยวันนี้ ค่ำแล้ว ใส่แว่นอ๋อมันเลยมืด ตลกปืดๆ